ครับถั่วดาวอินคาสบู่ซึ่งอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าสบู่สครับถั่วดาวอินคาค่ะ ถ้าเกิด search หาน่าจะเป็นเราเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะที่ทำสครับถั่วดาวอินคา อยากจะบอกว่าตัวนี้ค่ะอย่างที่พี่ลุงพูดไลฟ์วันนี้ สบู่สครับน้ำนมข้าวถั่วดาวอินคา มันไม่น่ามันมันไม่ฟินอะค่ะ คุณจะ present อะไรทั้งทีอะค่ะคุณต้องเล่นใหญ่ไหม สบู่หอมขนาดไหนล่ะเอาไปวางไว้ในห้องน้ำไปวางไว้ห้องนอนแล้วมันหอมฟินเบอร์ไหนอะแล้วสครับถั่วดาวอินคาเนี่ยมันจะทำให้เราอะค่ะแบบผัดเซลล์ผิวเก่าได้จริงไหมอะไรไหมบางทีเราไม่ต้องแบบไปโอ้อวดสรรพคุณแต่เราพูดส่วนที่เราพูดได้นะคะว่าก็ไม่รู้สินะก็
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> ที่น่าดูดีขนาดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ใช้แค่นี้อะไรแบบนี้ก็ได้
ใช่ครับ
เพราะเราไม่ได้โอ้อวดสรรพคุณแบบนี้ค่ะ สบู่สครับถั่วดาวอินคาโดยปกติคุณต้องซื้อสิบก้อนนะคะในราคา หนึ่งพัน บาทฟังดีๆนะ สบู่สครับ สบู่น้ำนมข้าวสครับถั่วดาวอินคาผสมชาเขียวคุณต้องซื้อสิบก้อนในราคาก้อนละหนึ่งร้อยบาทในเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
อืม
คุณจะได้กำไรทันทีห้าร้อยบาท แต่วันนี้ไม่ต้องซื้อถึงสิบก้อนค่ะคุณซื้อแค่ห้าก้อน
อืม
นะคะ คุณซื้อแค่ห้าก้อนคุณก็ได้ในราคาก้อนละหนึ่งร้อยบาท ฟังนะคะมันเฉือนครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งเลยครับครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่ครูมาให้คุณนะคะ